ทั้งบ้านของเราทั้งด้อมของเราและเพื่ออาโป สามคนนี้จะเป็นที่นั่งไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแต่พอพูดพอสมมติว่าอาโปบอกลำดับที่นั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานนำไมค์ไปให้นะคะไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีเนาะและเดี๋ยวอาโปจะยืนฟังอยู่ตรงนี้และขอย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเราพูดเพื่อด้อมของเราถ้าพร้อมแล้วที่นั่งแรกลุ้นด้วยใจระทึกค่ะ ที่นั่งคือ
หนึ่งสี่หนึ่งครับ
หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ หนึ่งสี่หนึ่ง one four one อยู่ไหมคะ ทำได้หนูทำได้เพื่อด้อมของเราขอเสียงปรบมือให้กับคนแรกค่ะ อยากจะบอกความรู้สึกอะไรอยากอวยพรอะไรคุณมีเวลาหนึ่งนาทีครึ่งถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
สวัสดี ตลอดการมีชีวิตของหนู นี่เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ ที่ได้เจอขอบคุณมากๆ จริงๆนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ
อีกอีกอีกประมาณสิบห้าวิ เอาเลยคนเก่งสิบห้าวิสุดท้ายไป
รักพี่โบมากๆนะคะ แล้วก็จะคอย support ในทุกๆโปรเจกต์ของพี่เลยค่ะ แล้วก็
เอาแล้วสวดมนต์คุยกับเจ้าที่เลยจ้ะ และที่นั่งต่อมาค่ะคุณอาโป ที่นั่งไหนคะคุณ Nattawin
หนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสามค่ะ one two three อยู่ไหมคะ สู้ๆนะลูก มาส่งพลังมาอย่างเต็มที่อยากจะบอกอะไรอวยพรอะไร เชิญค่ะ ฮู้ สู้ๆลูก
ก็ขอให้อาโปมีความสุขมากๆอยู่เป็นกำลังใจให้แฟนคลับตลอดไป
ตลอดเวลา ก็ขอให้ มีมุมมองในชีวิตที่ ปลอดโปร่ง สงบกับทุกๆทางที่เดินไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ เช่นกัน
โอ้โหขอบคุณคุณพึ่งค่ะ เรารู้นะว่ามันมันยากกับการที่แบบเราจะพูดกับศิลปินที่เรารักคนที่เราชอบแต่คนสุดท้ายเอาล่ะคนสุดท้ายแล้วจริงๆเชิญอาโปค่ะ
เฮ้ยโปรหรอแป๊บนึง <laughs> ลืม
หรือว่าเอ๊ะฉลากอยู่ไหนนะ และหมายเลขสุดท้ายที่จะได้ไปในค่ำคืนนี้คือ
สองเจ็ด
สอง
ห้า
เจ็ดห้าค่ะสองเจ็ดห้าค่ะอยู่ไหนคะ
สองเจ็ดห้า
พิเศษที่สุดเลยอะค่ะ คือ ขอบคุณความ ที่พี่โปเป็นอยู่ในทุกๆวันเนี้ย คือมันดีทุกอย่างแล้ว คือ มันมันเหมาะสมที่จะเป็นพี่โป แล้วมันเหมาะสมแล้วที่พี่โปจะได้รับความรักจากพวกเราทุกคน
โอ้
รักพี่โฟนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รักพี่โฟเหมือนกัน ทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ก็คือมาด้วยความรักจริงๆค่ะ คือไม่รู้ว่า คือทางที่เดินมาน่ะมันเจอปัญหาอะไรมากมาย แต่พอวันเนี้ย วินาทีตรงนี้ที่ได้เห็นพี่โฟก็คือความสุขทั้งหมดมันคือมันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อแพรวค่ะ
แพรว
แพรว
อืม แล้วก็รู้สึกว่า รักในแบบที่ตัวเองเป็นเถอะ ไม่ ไม่ไม่ต้องดีเหมือนใครไม่ต้องเก่งเท่าคนอื่นไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นใครแหละเป็นตัวเองแล้วขอให้ทุกๆวันที่ส่องกระจกก็ คน ที่เราเห็นในกระจกคือคนที่คนมีความสุขที่สุด แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่รู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งทำร้าย อาจจะไม่ใช่สิ่งอื่นหรอกอาจจะเป็นที่เราเชื่อว่าเขาทำร้ายเราแต่จริงๆแล้วเราจะต้องเชื่อว่าเรา มีความสุข นะครับขอให้ทุกๆวันเป็นวันดีๆแล้วเจอแต่ของดีๆมั่นใจกับสิ่งที่ทำรักเหมือนกันครับแพรว ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณแพรวนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะทั้งสามคนถือว่าสามคนนี้เป็นตัวแทนของเราและขอขอบคุณอโปมากในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณจริงๆอยากเก็บภาพบรรยากาศ